คนบางคนเนี่ยนะ ฆ่าสัตว์บูชายัญเพื่อหวังบุญ แสดงว่าในยุคนั้นมีการ ฆ่าสัตว์บูชายัญ แต่การแบ่งไทยธรรม แต่ยังสู้การแบ่งไทยธรรมของเราเนี่ยให้ผู้ประพฤติธรรมไม่ได้ ดังนั้นท่านควรจะทำทานแก่ผู้ประพฤติธรรมเช่นเรานะ คือยุคนั้นนะไม่มีพระ พระพุทธศาสนายังไม่เกิด มีแต่พราหมณ์ เพราะฉะนั้น เวลาเขาจะเลี้ยงอ่ะ เลี้ยงเอาบุญนะนะ เขาจะเลี้ยงพราหมณ์ เขาไม่เลี้ยงพระ เพราะไม่มีพระให้เลี้ยง ก็เลี้ยงพราหมณ์แทน <coughs> เพราะพราหมณ์ถือว่าเป็นผู้ใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้าของฮินดูในยุคนั้น ตามความเชื่อ เออ ท่านก็พูดจามีเหตุผลนะ อ่ะเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเราจะ ให้อะไรท่านสักหน่อยนี่ มีอีกไหมเนี่ย สงสัย ถ้าเป็นหลวงหลวงพี่คิดเอาเองนะ คงสั่งคนรับใช้ว่า ปิดประตูห้ามรับแขก พอแล้วห้าคน แต่ในอรรถกถาไม่ได้บอกงี้นะ อันนี้หลวงพี่พูดเอง ว่า เอ้ย ปิดประตูเหอะ ไม่รับแขกแล้ว <coughs> คนรับใช้ก็ถาม แล้วจะให้อะไรเขาอ่ะ เอางี้ แบ่ง เอาข้าวเปลือกให้คนละหนึ่งทนาน ให้ข้าวเปลือกนะ ทาสรับใช้เราข้าวเปลือกไว้ให้พราหมณ์ทั้งห้าคน พราหมณ์ทั้งห้าคนก็บอก อืม เราไม่รับข้าวเปลือก